ลัคนาราศีมีนกันยายนนี้มีทั้งดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์เดินหน้า และดาวราหูย้ายแล้ว จะพีคหรือจะแป๊ก ฟังให้จบมีคำตอบให้แน่นอนครับ สวัสดีครับมาอาจารย์เกรทเทวาโหราเพื่อมวลชนกันนะครับ บอกเลยนะครับว่าเดือนกันยายนนี้นะครับมีทั้งดาวใหญ่เดินหน้าเต็มกำลังนะครับ และดาวพระราหูย้ายนะครับย่อมส่งผลต่อดวงชะตาต่อทุกท่านอย่างแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังครับ ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าจะดวงของอาจารย์เกรทเทวาให้แม่นยำนะครับ ลัคนาจะแม่นยำตรงกว่าดูราศีนะครับ ราศีพันยานะครับแต่ลัคนาเหมือนเจาะเลือดครับมันจะรู้ลึกรู้ละเอียดครับ นั้นถ้าอยากรู้ลัคนานะครับก็บอกวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดที่ชัดเจนนะครับและจังหวัดเกิดด้วยนะครับ ฟรีเลยนะครับในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับแล้วไปฟัง ลัคนานั้นๆได้เลยนะครับจะแม่นยำชัดเจนนะครับ และท่านใดนะครับที่อยากจะรู้เรื่องพระราหูย้ายเต็มๆเป็นยังไงนะครับของชาวราศีมีนนะครับก็ไปฟังคลิปที่หน้าปกเป็นแบบนี้ได้เลยนะครับ เขียนบอกไว้ชัดเจนนะครับก็ไปฟังได้นะครับ ฝากเลยนะครับผมกดติดตามสั่นกระดิ่ง และกดแชร์ได้เลยนะครับเพราะเราจะส่งดวงล่วงหน้าไปถึงบ้านท่านถึงมือถือเลยนะครับ สามารถฟังก่อนนะครับแล้วเราไปวางแผนการประสบความสำเร็จในชีวิตได้เลยนะครับแต่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับกดติดตามสั่นกระดิ่งได้เลยครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับกันยายนครับ เห็นได้ชัดเลยนะว่า ดาวศุกร์นะครับย้าย2ครั้งนะวันที่2กับวันที่9กันยานะครับ ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เดินหน้านะครับ7ดาวเสาร์วันที่7ดาว พฤหัสครับและดาวมฤตยูกับดาวอังคารพักครับวันที่8และ18ตามลำดับเลย แล้วทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นอย่างไร บอกได้เลยครับว่าดาวพฤหัสบดีเดินหน้านี่ดีต่อใจมากเลยนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวของตัวท่านเองครับ ดาวราศีมีนลัคนามีนนะครับเพราะฉะนั้นจะมีเขาเรียกว่าพละกำลัง มีสิ่งที่ต้องการจะได้เรียกว่าเป็นเกษตรด้วยนะครับก็มั่นคงก็จะเกิดความหนักแน่นมั่นคงสติปัญญาคิดออก หลักแหลม รู้แจ้งแทงตลอดเกิดปัญญาวิสดอมเพราะนั้นทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับถ้าเป็นดาวการงานด้วยงานเป็นเกษตรแปลว่างานก็จะเริ่มมั่นคงครับใครตกงานก็จะเริ่มได้งานแล้วนะครับแต่บอกครับว่าเดินหน้าวันที่21ไปแล้วนะ ต้นเดือนกลางเดือนนี้ยังนะครับประคับประคองก่อนแต่21กันยายนไปแล้วนี่เต็มที่เลยครับลุยเลยครับมีมุมที่จะประสบความสำเร็จครับ ที่สำคัญเนี่ย ดาวพฤหัส โดดเดี่ยวเพียงลำพังไม่อยู่ร่วมกับดาวเสาร์บางครั้งยังต้องมีการปรับเปลี่ยนอยู่ยิ่งตอนที่ดาวพฤหัสเดินหน้า21เนี่ยและดาวเสาร์ก็เดินหน้าวันที่17เนี่ย ถ้ามีอะไรต้องปรับเปลี่ยนก็ปรับได้เลยครับปรับแล้วดีครับปรับแล้วนำไปสู่ความมั่นคง และดาวพฤหัสเจอดาวเสาร์เนี่ยอาจจะหมายถึงอาจจะได้ทำงานที่เคยกับคนเก่าคนแก่ คนมีอายุ เคยมาก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และเป็นงานใหญ่ด้วยนะครับทำเลยครับ เดินหน้าแล้วหลังวันที่21นี้สำเร็จอย่างแน่นอนเลยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับการเงินเนี่ย ในช่วงก่อนที่ดาวอังคารพักองศาเนี่ย1 ถึง 7เนี่ยยังเดินหน้าอยู่นะครับงั้นก็ ขยันยังขยันแล้วรวยได้เยอะได้เงินเยอะอยู่นะครับตรงนี้แต่ถ้าหลัง18กันยาไปแล้วในดาวการเงินครับ พักองศานะครับก็เลยว่าเงินใหม่เนี่ยอาจไม่ได้นะครับยังยักอยู่ตกใจนะครับแต่ใครที่ นี่เงินเก่าเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะได้คืนครับตรงนี้8ไปแล้วนะเพราะนั้นต้องวางแผนการเงินดีๆต้นเดือนนี้โดยที่เต็มที่เรื่องอะไรใหม่ๆนะครับแต่หลังที่18กันยาไปแล้วนี่ต้องวางแผนการเงินให้ รอบคอบในการใช้จ่ายด้วยไม่งั้นจะได้จ่ายแล้วจะทำให้เราหมดมากกว่าได้นะครับตรงนี้ แล้วก็วางแผนให้ดีนะครับตรงนี้ ต่อมาความรักครับ บอกกันนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ตัวเราเองเนี่ยจะโดดเด่น เรื่องงานเนี่ยดี ครับเงินก็ใช้ได้แต่เรื่องความรักเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ต้นเดือนนี้ก็เรียกว่ายังพอใช้ได้อยู่นะครับแต่พอ หลังวันที่19กันยายนไปแล้วครับ รักนะครับ ปัตตานีเนี่ยไปอยู่มรณะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันคนรักเจ็บป่วยหรือไม่ค่อยมีเวลาหรือทะเลาะเบาะแว้งกันนะเพราะดาวคนรักคือดาวพุธไปเล็งกับดาวอังคารเห็นไหมครับอาจจะมีปัญหากันในเรื่องเงินเงินทองทองอะไรอย่างนี้นะครับ นั้นก็เรารู้แล้วนะครับหลังที่19ก็ประคับประคองค่อยพูดค่อยจากันนะครับอย่า ใช้คำพูดเสียดสีประชดประชันเหน็บแนมกันเลยนะครับ ไม่เกิดประโยชน์แต่อย่างใดมีแต่บั่นทอนกำลังใจจะพาเลิกกันซะเปล่าๆนะครับตรงนี้นั้น หลังวันที่9นะครับ ถนอมใจกันด้วยนะครับ ต่อมาเรื่องโชคลาภครับ โชคลาภมันก็ต้องบอกนะครับว่าขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมด้วยนะครับ โชคอ่ะไงก็ยังมีโอกาสถูกแต่ถ้าคุณไม่โชคครับและยิ่งตอนนี้นะ ดาวเสาร์ดาวโชคลาภเนี่ย เดินหน้าในวันที่7กันยาไปอยู่ในเรือนกัมมะคือการงานครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โชคจะอยู่ที่งานเพราะฉะนั้นอาจจะได้ลาภ เป็นการทำงานที่ดีๆต้องออกแรงต้องเหนื่อยและนำไปสู่การได้ตังค์นะครับ หรือในหนึ่งถ้าจะเสี่ยงโชคจริงๆแนะนำครับให้ไปซื้อแถวที่ทำงานครับ อย่างน้อยก็ซื้อในออฟฟิศหรือละแวกออฟฟิศตอนพักเที่ยง คนมาขายก็ซื้อได้หรือในออฟฟิศเขามีการซื้อขายโชคลาภกันอยู่เราก็สามารถที่จะ งานได้ครับ แนะนำนะครับคนที่อาวุโสมีอายุ แก่ยิ่งท้วมนะครับยิ่งมีโอกาสถูกครับตรงนี้ ครับ ส่วนดาวเกตที่ย้ายมาโอ้โหรู้สึกจะย้ายมาช้ามากเลยครับ29 กันยาครับซึ่งอันนั้นก็ต้องประมาณงวดตุลาไปแล้วนะครับ ผลนะครับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงนี้ เพราะนั้นถ้าจะเสี่ยงโชคก็แนะนำนะครับว่าให้เน้นในที่ทำงานนะครับหรือละแวก ออฟฟิศนะครับ หรือไปหาลูกค้าแล้วมีคนแก่เดินผ่าน ขาย ก็ซื้อได้นะครับอะไรแบบนี้ครับแต่อย่าคาดหวังเยอะแต่ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยจะมีโชคเยอะมากได้งานนู้นงานนี้ทำแล้วเกิด รับผลเงินทองอะไรอย่างนี้ได้อยู่นะ ต่อมาครับ ดาวอาทิตย์เล็งลัคนาครับในวันที่ 7 กันยายนเป็นต้นไปครับเพราะฉะนั้นจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล เพราะฉะนั้นถ้ามีเกณฑ์ต้องเดินทางก็ไม่ต้องตกใจนะครับตรงนี้ทางได้เลย ครับและยิ่ง เรียกว่าดาวศุกร์เนี่ย ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีโชคดุจพระราชาไม่ต้องซื้อหาก็มาเอง เป็นราชาโชคอยู่ตั้งแต่วันที่2 กันยาเลยนะครับ ดาวศุกร์เป็นดาวภพหัตถะครับเห็นไหม เดินทางเราได้โชคเห็นไหม เดินทางออกไป ทำงานได้โชคก็ได้เหมือนกัน เดินทางไปติดต่อพบปะลูกค้าแล้วได้โชคได้เขาเรียกว่า ได้กินฟรีมีคนเลี้ยง entertain เราก็ได้เหมือนกันนะครับจังหวะนี้ แน่นอน2 ถึง 28นะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่เกณฑ์เดินทางไกลก็ไปได้เลยครับจะมี นี่แหละครับที่ผมบอกคือหลัง29 กันยาไปแล้วเนี่ย ระวังมิตรมาหาเรื่องนะครับตรงนี้ ดาวศุกร์จะโคจร อลิครับสหัชชะอลิครับ นั้นเพื่อนฝูงอาจจะสร้างปัญหาให้เราในช่วง29 กันยาไปแล้วก็ปลายเดือนแล้วนะครับก็ ระวังหน่อยก็แล้วกันนะครับ และเรื่องสุดท้ายครับก็คือ บ้านรถนะครับอาจมี จะต้องซ่อมนี้แปลกนะครับเพราะว่าพันธุดาวพุธครับ ดาวพุธไปเป็นมรณะครับตั้งแต่วันที่19 กันยายนไปแล้วครับนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าถ้ากลางเดือน19 20ไปแล้วเนี่ย ใช้รถ เช็ครถให้ดีนะครับน้ำมันเติมครบไหมน้ำมันเครื่อง น้ำหล่อเย็นอะไรต่างๆนะครับเครื่องกลไก เช็คก่อนสตาร์ทบ้านเราเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์รั่ว นะครับ มีอะไรที่มันต้องซ่อมหรือเปล่ายิ่งช่วงนี้นะก็มีข่าวว่าฝนตกบ่อยน้ำป่าไหลหลากอะไรแบบนี้นะครับเพราะนั้นโครงสร้างของบ้านเราต้องตรวจสอบให้ดี ก็แป๊บเดียวครับเดี๋ยวเดือนเดียวก็จะผ่านได้ ครับตรงนี้ ส่วนดาวราหูย้ายเนี่ยก็แน่นอนครับ เกี่ยวกับเพื่อนฝูงมิตรสหายอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ บอกแล้วถ้าอยากดูก็ดูเต็มๆได้เลยนะครับ ที่ ดาวพระราหูย้ายราศีมีนนะครับ ก็จะเห็นนะครับที่แน่ชัดก็คือดวงเราเนี่ยครับตัวเราเองจะมั่นคงหนักแน่น อยากได้อะไรก็ทำ ประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ ว่า ลุยได้เลยครับในเรื่องงานครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่จะรุ่งเรื่องงานนะครับ เรื่องเงินด้วยครับ ด้วยนะครับ และท่านใดนะครับ อยากตรวจดวงชะตานะครับ เป็นการส่วนตัวครับกับอาจารย์เรเทวาครับ งานเงินความรักโชคลาภสีมงคลเลขมงคลเบอร์มงคลลายเซ็นทุกเรื่องเลยครับ ทุกปัญหามีทางออกค่าครูเพียง799 บาทเท่านั้นครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์ S65 ด้านล่างนี้ได้เลย ปัญหามีคำตอบครับ ท่านใดฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ภาพสวยไหมเนื้อหาโอเคไหม นะครับ และอยากรู้ลัคนาก็ฝากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดไว้ได้เลยเช่นกัน จะมาตอบให้นะครับ ท้ายนี้ครับ อยากจะฝากครับไปฟังคลิปที่ต่อเนื่องกัน ครับ แล้วกดกระดิ่ง ติดตามด้วยเลยนะครับ เพราะจะทำให้คุณรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาก็แก้ได้ก่อนเนี่ยครับ และพบกันครับ อาจารย์เกตเทวาโหราเพื่อมวลชน